มา พี่น้อง วันนี้ใผเกยเยียะแก๋งเย็น คลิปนี้เกยทำเหมือนเตื้อละ เกยทำมาครั้งละ ทำมาหนึ่งครั้งแล้ว ว่าแกงเย็นเนาะ มันเป๋นแก๋งตี้รวบรัดเวลามาก ตี้บ่จ๋ำเป๋นต้องได้หยังเลย ก็คือเป๋นแก๋งของอาหารของชนเผ่าปปากะยอเปิ้นนะครับ ฮู้จักก่อ กำว่าแก๋งเย็นเป๋นจาใด ก่อนอื่นเนี่ย แกงเย็น แกงเย็นคือแก๋งน้ำเปล่าๆ ครับ เอาน้ำใส่เข้าไปนะ อันดับสองก็คือมะกอก อุ้ย แตก มะกอก ใส่ลงไปสักสองลูก นะครับ และมีปลาทู ใส่ปลาทูลงไปด้วยนะครับ ใส่ปลาทู นี่เป๋นแกงเย็นทรงเครื่อง เป๋นอาหารตี้รวดรัดเวลามาก เอา แมว เอาไป เหลือแต่หัวให้แมว แมวเรียก แมวร้องละ นะครับ เอาให้แมวไปนะครับ ไม่มีอะไรมาก เครื่องปรุงนะครับ ผงชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> แล้วก็เกลือ นะครับ เกลือนี่ใส่พอประมาณ เดี๋ยวจะเค็มเกิน ที่ขาดไม่ได้เลยคือพริกแห้งครับ พริกแห้งนี่ต้องแอน ต้องจี่นะครับ ครับ จี่แล้วหักใส่ แล้วก็มีผักนะ แค่นี้แหละ คือแกง แป๊บนึง แกงเย็นนะ บ่เกยหันนะเนาะ <laughs> อ่ะ ชิมดู หอมมะกอกนะครับ กิ๋นกับข้าวสวยก็ได้ อร่อย หอมมะกอก อย่างนี้เลย ไม่เชื่อลองทำดู